บูมเกรซ ขอบคุณแฟน มรกตสีรุ้ง ปิดม่านความสนุกด้วยเรตติ้ง สามจุดหนึ่ง สุดประทับใจ ปิดฉากลงด้วยความประทับใจสำหรับละครแอคชั่นผจญภัยเรื่องมรกตสีรุ้ง ผลงานจากค่ายโกซี พี จี เอนเตอร์เทนเมนต์ นำแสดงโดยบูมกิตก้องขำกฤษและเกรซพัสสิตาอธิอนันตศักดิ์ส่งให้ อี พี สุดท้ายคว้าเรตติ้ง สิบห้า บวกทั่วประเทศพุ่งไป สามจุดหนึ่ง ข้อมูลวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน โดย บูมเกรซพร้อมใจกันขอขอบคุณแฟนละครที่ติดตามชมละครมาอย่างต่อเนื่องโดย บูมกิตก้อง ได้เผยว่า อย่างแรกเลย ผมขอขอบคุณแฟนละครทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามชมละครมรกตสีรุ้งมาด้วยกันตลอด ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งวันนี้ละครจบแล้ว ส่วนตัวผมมองว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่อัดแน่นด้วยจินตนาการ การผจญภัยในป่าลับแล มีเรื่องราวชวนลุ้นชวนติดตามวันนี้ละครจบก็แอบใจหายนะครับ ส่วนตัวผมเองในเรื่องนี้ก็ได้พลิกบทบาทไปจากทุกเรื่องที่ผ่านมาเลย ผมอยากขอบคุณผู้กำกับทีมงานทุกคนนักแสดงทุกท่านนะครับ การทำงานละครเรื่องนี้เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่ประทับใจครับ หลังจบละครเรื่องนี้ ผมก็จะมีละครใหม่คือเรื่องเล่มยุรา ที่จะออกอากาศตอนแรกในวันพุธที่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผมอยากชวนแฟนละครทุกคนติดตามผลงานชิ้นต่อไปของบูมด้วยนะครับ ด้านเกรซพัสสิตาเผยว่ามรกตสีรุ้งสำหรับเกรซแล้วเป็นละครที่เราใช้เวลาถ่ายทำกันค่อนข้างเร็วค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนในกองก็สนิทกันมากๆ พอละครจบแน่นอนว่าเราก็ใจหายเหมือนกันค่ะเกรซขอขอบคุณแฟนละครทุกคน ขอบคุณคุณอาฉลองภักดีวิจิตร ขอบคุณพี่สำรวยรักชาติผู้กำกับ ทีมงานและนักแสดงทุกคนนะคะ เกรซเชื่อว่าละครเรื่องนี้จะเป็นละครที่หลายคนชื่นชอบและสนุกไปกับการผจญภัยของพวกเรา สำหรับผลงานชิ้นต่อไปของเกรซ คือละครเรื่องโอป้าลำซิ่งตอนนี้เรากำลังถ่ายทำกันอยู่นะคะหากละครออกอากาศเมื่อไหร่เกรซอยากชวนให้ทุกคนรอติดตามชมด้วยนะคะ และอย่าพลาดชม ละครหลังข่าวภาคค่ำเรื่องใหม่เล่มยุรา ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรกวันนี้พุธที่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ชมสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า และรับชมย้อนหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีบนแอป iQIYI iQIYI และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สด ออนไลน์ บักอาบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ ซี เอส เจ็ด เอช ดี Facebook ไอ จี TikTok X YouTube และ ซี เอส เจ็ด เอช ดี Drama Society Facebook ไอ จี TikTok และเว็บไซต์ ดอกเตอร์ฟอร์ด สุภวัฒน์ อ่ำประสิทธิ์ขับรถมุ่งหน้าไปยังป่าลับแลเขาถูกเปาชาง ณรงค์ฤทธิ์อุ่นบุรม ลูกชายของนายพลจางลี่ ทัดพงษ์พงศทัศน์ หัวหน้ากองกำลังไร้สัญชาติจับตัวไป เมื่อค้นตัวด็อกเตอร์ฟอร์ดเขาพบบันทึกเล่มหนึ่งทำให้รู้ว่าด็อกเตอร์ฟอร์ดเข้ามาค้นหา อัญมณีล้ำค่าที่ชื่อว่ามรกตสีรุ้งในป่าที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์และเรื่องราวลี้ลับสุดพรรณนา สตีเวน พอเดอร์บอส และนาตาชา เกรซฮาร์เปอร์ ลูกชายและลูกสาวของดรฟอร์ดทราบข่าวการหายตัวไปของพ่อจาก อับดุลราฮีม คงนัทชัยสุวรรณ ลูกน้องคนสนิทจึงตัดสินใจที่จะออกตามหาดรฟอร์ดโดยจ้างทีมรักษาความปลอดภัยมาร่วมเดินทางในครั้งนี้